สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแพทริกจากช่อง EAZY IT นะครับวันนี้จะมานำเสนอวิธีการสร้างแผนภูมิแท่งที่สามารถที่จะโชว์ตัวผลรวมข้อมูลได้นะครับผมอย่างเช่นว่าในตัวกราฟนี้นะครับผมเพื่อนจะเห็นว่าจะมีประเทศอยู่ 4 ประเทศนะครับแล้วก็จำนวนปีน่าจะมีอยู่ 3 ปีตั้งแต่ปี 19 จนถึง 21 นะครับซึ่งกราฟเนี่ยสามารถโชว์ตัวข้อมูลผลรวมได้ เป็นเหมือนเป็นกราฟแท่งด้านหลังนะครับผมและยังสามารถที่จะเลือก specific ไปที่แต่ละประเทศได้นะครับผมว่าเราอยากจะโชว์แค่ประเทศไหนบ้างในผลรวมนะครับผม ครับผมก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะทำในลักษณะนี้ยังไงนะครับผมครับผมสำหรับขั้นแรกนะครับเพื่อนต้องเตรียมข้อมูลก่อนนะครับผมขออนุญาตใช้ข้อมูลที่เป็นในแกนตั้งอ่ะเป็นชื่อประเทศแล้วแกนนอนเป็นปีนะครับผมโดยข้างในเป็นตัวเลขทั้งหมด หลังจากนั้นให้เพื่อนเพิ่มตรง field เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น total กับ point นะครับผมซึ่งผมขออนุญาตใช้เป็นสีอื่นแล้วกันจะได้ไม่งงว่าตรงนี้มันเป็นสูตรที่เราต้องสร้างขึ้นมานะครับผม เป็นสีเขียวอ่อนก็ได้ โอเค หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่เซลล์ไหนก็ได้นะครับผม มากดที่ Data แล้วก็กดที่ Data Validation เพื่อจะสร้าง drop down list ขึ้นมา ให้คลิกที่ Allow นะครับ แล้วก็มา list แล้วก็ตรง source เนี่ย ลากตั้งแต่ A4 ถึง A8 ไปเลย กดโอเคไป เพื่อนก็จะเห็นว่ามันจะมี drop down list ขึ้นมานะ เราสามารถเลือกได้หลังจากนั้นเราจะพิมพ์คำว่า select country ไว้ตรงนี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้จำได้ว่าตรงนี้ให้เราเลือกประเทศนะครับผม ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น สีเหลืองๆก็ได้อะเราจะได้จำได้ว่าตรงเนี้ยเป็น field ที่เราต้องเลือกประเทศตรงนี้อะทีนี้เราได้แล้วครับผมจากนั้นนะครับให้เราผูกสูตรตรง total นะครับผม โดยใช้สูตร if นะครับ ถ้าเกิด if กรณีที่ชื่อประเทศเนี่ยหรือว่าในเซลล์ A5 เนี่ยเท่ากับชื่อประเทศใน drop down list เรานะครับผมหรือว่า C2 เนี่ย ก็จะให้มัน sum ตัวข้อมูลตั้งแต่ 2019 ถึง 2021 นะครับ ก็คือ B5 ถึง D5 นะครับ แล้วก็ใส่ไปอีก condition หนึ่ง if ซ้อน if นะครับ ถ้าหากว่าตัวช่อง A4 เนี่ย หรือว่า all country เนี่ย มันเท่ากับ drop down list ของเราเนี่ย C2 เนี่ย ให้ fix cell ทั้ง 2 เซลล์เลยนะครับผม ให้มันโชว์เป็น sum เช่นเดียวกัน ตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2021 นะครับ แต่ถ้ามันไม่เข้า2 condition เลยเนี่ย ให้โชว์เป็น NA นะครับผม แล้วเราลองมาเช็คดู ลองลากลงมา โอเค แต่ละสูตรเนี่ยถูกต้องไหมลองเปลี่ยนชื่อประเทศดู จะเห็นว่าแต่ละ ครั้งที่เราเปลี่ยนเป็นชื่อประเทศนั้นๆเนี่ย ตัวอื่นประเทศอื่นมันจะเป็น total จะเป็น NA นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรากดไปที่ all country เนี่ย มันจะโชว์ทั้งหมด แสดงว่าอย่างเงี้ยเพื่อนๆผูกถูกสูตรถูกแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยให้พิมพ์0ใน point ของทุกเซลล์นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆ สร้างกราฟนะครับผม กดมาที่ลากคลุมตัวตารางนี้แล้วก็ insert นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ชาร์ตเป็นแบบแผนภูมิแท่งนะครับผม ทีเนี้ยเพื่อนๆต้องดูว่าตอนที่สร้างออกมาเนี่ย มันเป็นในลักษณะที่เป็นแกนนอนเนี่ย เป็นชื่อประเทศหรือเปล่า มันไม่ใช่ เราต้องสวิตช์โดยกดมาที่ตัว switch row and column นะครับผม ให้ด้านล่างเนี่ยไอตัวแกนนอนเนี่ยมันชื่อเป็นแสดงเป็นชื่อประเทศนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถทำได้ขออนุญาตซูมเอาออกนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามากดที่บริเวณนี้นะครับผม ตรง total เนี่ยเราต้องเปลี่ยนจาก total ที่เป็นแผนภูมิแท่งนะครับ กราฟแท่งเนี่ยให้เป็นกราฟก่อนนะครับผม รวมถึง point เนี่ยด้วยเนี่ยทำเช่นเดียวกัน โดยมากดที่ chart change chart นะครับผม แล้วก็มากดที่ combo นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง เปลี่ยน type จาก cluster column เนี่ยเป็น line แล้วกดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนแล้ว ทีเนี้ยกดมาที่ตัว total นะครับ ตรงที่เป็นจุดเนี่ยให้กดมาที่จุดนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นมากดที่ตัวบวก chart element แล้วก็กดบวกไปที่ตัว up and down bars นะครับผม เราจะเห็นว่าจะมีแผนภูมิเนี่ยแท่งขึ้นมาเป็นสีเทาๆเนี่ยขึ้นมานะครับผม ซึ่งจะตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่โชว์ตัว total ของเราทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้มากดตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ fill นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยแล้วแต่แล้วว่าเราอยากได้สีอะไร จะเป็นสีเหลืองก็ได้เหมือนในปกคลิปผม border อาจจะแบบเอาออกก็ได้ no line ไป ทีนี้เราจะปรับตัวขนาดนี้ยังไง เราก็จำเป็นที่จะต้องมากดตรงบริเวณตัวจุดนะครับ เดี๋ยวผมซูมขึ้นไป มากดที่บริเวณจุดเนี่ยมันจะจุดนี้เด้งขึ้นมาแล้วก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ แต่บางทีมันดับเบิลคลิกไม่ได้ก็อาจจะต้องกดอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเด้งตัว Series Option ตรงนี้ขึ้นมาในแถบของ Series Option นะครับ Gap Width เนี่ยให้เป็นใหญ่ที่สุดเลยให้เป็นเล็กที่สุดเลยนะครับผม หรือจริงๆแล้วแต่ก็ได้อาจจะไม่ต้องเล็กที่สุดอาจจะสัก 10 10 ก็ได้อะไรเงี้ยลองดูแล้วแต่เรากดกากบาทออก เพื่อจะเห็นว่าตอนนี้กราฟตัวสีเหลืองมันคลุมทุกอย่างแล้ว ทีนี้หลังจากนั้นที่เราต้องทำก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องไล่สีนะครับ ให้ตัวข้างล่างเนี่ยมันเป็นสีขาว เราก็มากดที่ gradient fill นะครับดับเบิลคลิกที่ตัวชาร์ตนั้นๆเนี่ยแต่พอดีผมตั้งไว้แล้ว ทีนี้ถ้าเพื่อนไม่มีเพื่อนอาจจะแบบตั้งขึ้นมาให้เป็นสีขาวนะครับผมสมมติว่าตอนแรกมันไม่มีเป็นสีอื่นอย่างนี้อ่ะมันจะโชว์เป็นแบบนี้ปุ๊บเพื่อนๆก็ต้องมากดตรงบริเวณตัว picker ตรงเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ รวมถึงหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมาไล่ตรงนี้ด้วย transparent กดเลือก transparent แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆอยากจะให้มันโชว์แบบtransparent มากน้อยเนี่ย ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพอผมไล่มาสัก 82 แล้วกันอะผมก็มาดูตรงกราฟผมอาจจะเอาตรงนี้ออกเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เส้นหลังเข้าผมจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาเส้นนี้ออกนะครับ อาจจะเอาด้วยวิธีทำให้เส้นมันเป็นสีขาวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เราจะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ลบตรงนี้ออก ก็อาจจะมาดับเบิลคลิกที่เส้นตรงนี้นะครับ total เนี่ย แล้วก็มากดที่ตัว no line ไปก็ได้ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกที่ตรงเนี้ย ตรง total แล้วก็ delete ทิ้งไป คือตรงนี้มันจะไม่หายไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลบออก แต่เราแค่ทำให้มันเป็นแบบ no line ไป ก็คือไม่มีเส้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ no point ไอ้ point เนี่ย เราก็เอาออกได้เหมือนกันนะครับผม โดยที่เราก็มาเลือกที่ point แล้วก็ order border นะครับ กด no line ไป แล้วก็ point ก็ delete ออกไป ทีเนี้ยเราลองมาเช็คดูว่าถ้าเกิดกรณีที่เราเปลี่ยนเป็นชื่อประเทศนั้นๆเนี่ย มันจะเหลือแค่ประเทศนั้นหรือเปล่า ไฮไลท์แค่ประเทศนั้นหรือเปล่า เนี่ย เราจะเห็นว่ามันไฮไลท์แล้ว ทีเนี้ยมันโชว์อย่างนี้ก็แสดงว่าถูกต้องแล้ว ทีเนี้ยที่เราต้องทำต่อหลังจากนี้ก็คือเราต้องมีการเพิ่มตัว label ข้างบนไปนะครับ ก็มากดตรงชาร์ตนะครับ แล้วก็บวก มากดที่ data label นะครับผม ทีนี้เนี่ยเรากดแต่ไม่คลิกมา ไอ้กดคลิกมาเนี่ยมันจะเด้งมาทุกอันเลยครับ แล้วก็เลือกลบพวกนี้ออกไป พวกที่มันเป็นตัวที่มันโชว์กราฟเล็กๆนะครับ เราเอาแค่ตัวกราฟใหญ่ก็ได้ เรามากดที่ตัวเลขของกราฟใหญ่นะครับตรงนี้ลบออกไปให้หมด หลังจากนั้นเนี่ยมากดที่ตัวตรง format นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นตามสีนั้นๆ ให้มันสอดคล้องกันนะครับผม แล้วก็จะแบบตกแต่งเพิ่มเติม แล้วก็พยายามลากให้มันตรงหัวนะครับผมเราจะได้ลักษณะนี้มาแล้ว พอเราได้ปุ๊บเราก็อาจจะทำแบบปรับแต่งให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้พอดีมันเป็นศูนย์เราก็ลบออกด้วย โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมีการเปลี่ยนสีพวกเนี้ยแล้วแต่เพื่อนอยากได้เป็นสีอะไรเรากดมาที่ตัว fill ตัวแต่ละปีนะครับผม แล้วก็มาเลือก ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยได้ แล้วก็เป็นสีพาสเทลมันจะได้ดูสวยดีนะครับผม มาเลือกที่ Shadow แล้วก็ Preset ให้เป็น Outer นะครับผมผมก็ทำอย่างนี้ไปทุกอัน ครับผมหลังจากนั้นเราลองมาเช็คดูนะครับผมว่ามันเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการเปล่าเนี่ย พอเรากดแต่ละประเทศนะมันก็จะโชว์แค่ในส่วนประเทศนั้นๆที่เป็น total นะครับผม มันก็จะดูสวยงามและดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นเราอาจจะแบบเพิ่มตัวกรอบขึ้นมานะครับว่าไอ้ตัวที่เราเลือกเป็นชื่อประเทศอะไร ก็มากดที่ insert นะครับผม แล้วก็มาเลือกที่ illustration แล้วก็ตัว shape นะครับ แล้วก็ที่ text box จริงๆไม่ต้อง text box ก็ได้ เราเป็นอะไรก็ได้ เราก็เลือกขึ้นมา แล้วก็มากดตรงขอบตรง text box แล้วก็เท่ากับตัว dropdown ของเรานะครับ ก็คือ C2 ที่มันจะเด้งชื่อขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีให้มันสอดคล้องกันนะครับผม แล้วแต่เลยว่าเพื่อนอยากได้สีอะไร แล้วก็อาจจะปรับแสงเงาหน่อย ตรงนี้ก็ลายก็เอาออกไป เป็น preset เป็น shadow outer อย่างเงี้ย แล้วเราลองดู เนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วมันก็จะสวยงามมากขึ้นนะครับผม ครับผมก็จบไปกับคลิปนี้แล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด subscribe ช่อง EAZY IT เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะครับผม วันนี้แพทริกจากช่อง EAZY IT ก็ ขอลาไปณที่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ